สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อครับ มื้อนี้มาฟังแม่ครูนะครับเนาะ สิเด็ดส่ำใดมาฟังกันจากทางช่องเสี่ยเอกนะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน จะได้บ่พลาดคลิปเด็ดๆ นะครับผม ครับผม ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ นี่เป็นบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเนาะ นี่เลี้ยงอาหารปู่นะครับเนาะ เอฟซีเอามาให้นะครับเนาะ
สาธุ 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 นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 นิมนต์ปู่ตาปู่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซอง มื้อนี้อาหารการกิน นิมนต์อัญเชิญปู่กินข้าว กินข้าวปลาอาหารเด้อ มื้อนี้เพิ่นมีไก่ย่าง หมกฮวกเพิ่นเฮ็ดเอง คุณแม่เพิ่นเอามาจากสกล
มีฮอดไข่ปิ้งนะครับเนาะ
ค่ะ ไข่ เพิ่นว่าไข่อบ
โอ้ ไข่อบ
แซ่บ แล้วก็ขนมเนาะค่ะ มีขนม ข้าวต้ม ขนม
หลายอย่างนะครับ ปู่ อิ่มนะครับ มีปิ้งกบพร้อมครับ
ปิ้งกบ มี โอ้ ซอกบ่ เอาซอกมาเลย
บักม่วงก็มีครับผม
บักม่วงสุก
อาหารข้าวปลาหลายอย่าง
นะคะ
ครับผม
รวมทำบุญเนาะค่ะ รวมอาหารการกินมานำ เดี๋ยวนี้ก็เป็นมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ ของเอกเด้อ เพิ่นแจ้งมาอยู่
ครับ ครับผม
แต่มื้อนี้วันพระ
วันพระมื้อนี้ <laughs> เอาซื้อมาบ่ได้
เออ มื้อวันธรรมดาก็แล้วค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวจัดให้เด้อค่ะเด้อ อนุโมทนาปู่กินข้าวปลาอาหาร เอิ้นแซ่บ บัดนี้ทั้งปิ้งกบ
มีครบหลายอย่าง
กบเป็นโตทั้งลูกอ๊อดค่ะ หมู โอ้ย เป็นตาแซ่บใส่
หลายอย่างเลยครับ
ใส่บักพริกอ่อน
ครับ ไปรอชมข้างบนนะครับ ปู่สิว่าจังได๋มื้อนี้ครับผม ครับผม ไปฟังกันครับ
นี่นะคะ ได้แล้วรับแล้วเด้อค่ะ แจ่วบอง
เอฟซีส่งมาให้นะครับเนาะ
เอฟซีค่ะ ได้แล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ มาถึงแล้วเด้อครับเด้อ
เพิ่น ครับผม เขียนไว้อยู่ค่ะ เพิ่นโทร เพิ่นทางไลน์มาหาแม่ครูอยู่นะคะ
ครับ
ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ที่เพิ่นนำมาเนาะค่ะ
ครับ
ฝากมาว่าจะเป็นแจ่วบอง เป็นแมงดาก็มีนะคะ เดี๋ยวแม่ครูบ่ทันเปิดเบิ่งนะคะ
ครับ เดี๋ยวเสี่ยเอกสิได้ชิมเบิ่งอยู่ครับ มันเป็นจังได๋
ค่ะ เดี๋ยวเอาขึ้นให้ปู่นำ
เอาขึ้นให้ปู่กัน
ขึ้นให้ปู่เด้อ
ครับผม
เดี๋ยวเอาขึ้นให้ปู่นำ
ครับ
หวัดดี มื้อนี้แลงวันที่เท่าใดหญิง
24 ครับ
24 เนาะค่ะ วันที่ 24 แลงวันที่ 24
มื้อนี้ที่ปู่
อาหารการกินหาให้ปู่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ อาหารการกินคือคุณแม่เพิ่นมาเนาะค่ะ มาจากต่างจังหวัดนั่นล่ะ เพิ่นก็ปิ้งกบ แล้วก็มีหมกฮวกแล้วว่า อันที่ปู่อยากนั่นล่ะว่าซั่น เทิงไก่เนาะค่ะ เทิงไข่ ไข่อบเพิ่นเอามานะคะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะคะ อันเอฟซีมื้อนี้เพิ่นมา แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ เพิ่นฝากมาพร้อมทั้งแจ่วแมงดาค่ะ ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ แม่ครูขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เอฟซีสู่ผู้สู่คนที่ ฝากอาหารการกินมาให้ปู่เนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ขออวยพรให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง สู่ผู้สู่คน ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะเด้อ และแม่ครูก็มื้อวันที่ 29 เนาะค่ะ สิเฮ็ดต้นผ้าป่าเนาะค่ะ ต้นผ้าป่ารวบรวมกันเนาะค่ะ รวบรวมกันไปที่วัดปู่เททองเนาะค่ะ วัดปู่เททอง หรือว่าวัดป่าบ้านมืดเนาะค่ะ ที่หม่องสร้างท้าวเวสสุวรรณ พร้อมทั้งพระสังกัจจายน์เนาะค่ะ ก็สิสร้างไปเรื่อยๆ เฮ็ดต้นผ้าป่าไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ จนกว่าสิแล้วเสร็จเนาะค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดเป็นงวด เป็นงวด เป็นงวดไปเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ บ่ได้จ่ายเทื่อเดียวเด้อค่ะ คือแม่ครูสิทยอย ทยอย ทยอยจ่ายไปเรื่อยๆ เอฟซีร่วมบุญมาแม่ครูก็เก็บเนาะค่ะ เก็บสะสมไว้ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่าง เทิงฮั้วค่ะ ฮั้วทั้งข้างด้านซ้าย ประตูโขงก็บ่ทันแล้วเนาะค่ะ ยาวกว้างหลายเติบอยู่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมกับท้าวเวสสุวรรณแล้วแล้วก็ยังสิเหลืออีกสามพระองค์เนาะค่ะ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ก็สิได้เฮ็ดสี่ทิศเนาะค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะ บ่แล้วง่ายดอกค่ะ ปู่ก็คือสิประทานให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ แล้วก็แม่ครูแจ้งมาอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดสิมาหาแม่ครูเนาะค่ะ ให้โทรมาก่อนเด้อค่ะเด้อ โทรมาทางนัชชา หรือว่าแตงโม หรือยิ้ม หรือเอก หรือวันก็ได้เนาะค่ะ เทิงแม่นาคน้อยค่ะ บางเทื่อบางทีแม่ครูอาจสิติดธุระต่างจังหวัดเด้อค่ะเด้อ มาอาจสิบ่พ้อ อาจสิเสียเที่ยว ให้โทรมาแจ้งก่อนเด้อค่ะ แจ้งก่อน สมมุติว่าสิมามื้ออื่น คือโทรแจ้งมื้อนี้เด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
มันจั่งสิรู้เรื่องกัน เพราะว่าผู้ลางคนมาฮอดแล้วจั่งโทร หาลางเทื่อก็บ่พ้อแม่ครูเนาะค่ะ บางเทื่อบางทีก็ติดธุระเนาะค่ะ มาก็ย้านเพิ่นเสียเที่ยวเนาะ
ครับ
มาจากทางไกลแม่ครูก็เลยแจ้งเพื่อทราบเนาะค่ะ แล้วก็เทิงผู้ลางคนเนาะค่ะ เพิ่นโทรมาหาเทื่อทางช่อง หรือว่าแม่ครูบ่ได้รับสาย เพราะว่าอาจสิติดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ บางเทื่อก็ถ่ายทอดสด บางเทื่อก็อัดคลิปอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ ทักทางไลน์มาเด้อค่ะเด้อ ทักทางไลน์มีหยังทักทางไลน์ไว้เนาะค่ะ
ค่ะ
หรือว่าผู้ใดสิจองบูชาเนาะค่ะ บูชาปู่สังกัจจายน์นะคะ ยังเหลือเนาะค่ะ พระสังกัจจายน์ แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณ พร้อมทั้งปู่หลังแตกนะคะ ปู่ตานำเนาะค่ะ มีค่ะ มี แล้วก็เขียนรายละเอียดไว้เนาะค่ะ ระบุ แล้วก็เขียนเบอร์โทรไว้พร้อมเด้อค่ะเด้อ ลงเบอร์โทรไว้พร้อมให้เรียบร้อยค่ะ ทักมา ทักมาให้เรียบร้อยค่ะ นี่ล่ะ แล้วก็คนมาฝากมาหลายผู้หลายคนเนาะค่ะ หลายผู้หลายคน แล้วก็บางเทื่อบางทีเพิ่นบ่ได้มาเนาะค่ะ เพิ่นก็ฝากทางช่องมาเนาะค่ะ ทางช่องก็เขียนชื่อเขียนเสียงขึ้นให้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ ปู่เพิ่นสิพิจารณา จั่งรอติดตามค่ะ ติดตามตามคลิปนั่นแหละค่ะ เพราะว่าบางเทื่อบางทีผู้ลางคนว่า ตัวใดแม่ครูเน้นๆ ได้ว่าซั่น คือบางเทื่อบางทีมันก็เน้นบ่ได้ เลขที่แม่ครูสิเว้าให้ฟังมื้อวานนี่เนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้เว้า ก็มาก็เลยติดธุระแล้วก็ติดแขกเนาะค่ะ ที่ไปเจ็บไปหยิบไปจับก็คือ 76 นะคะ 76 67
ว่าอยู่ค่ะ เอฟซีถามมันอยู่
ค่ะ 7667 เด้อค่ะเด้อ แล้วปู่ก็เลยมาปล่อย 976 เนาะค่ะ 976 แม่นบ่
ครับผม
เพิ่นเว้ามื้อนี้เนาะ 976 ว่าแม่นปู่บ่ทันเว้า แต่ว่าแม่ครูว่าสิเว้าให้ฟัง แต่ว่าไปตลาดมื้อวานนี่ไปซื้อน่องงัวมาต้มให้ปู่ค่ะ ก็พอดีเนาะค่ะ ก็พอดีว่าช่วงกลับเด้อสิหยิบลอตเตอรี่มาให้เอฟซีเบิ่ง ก็เลยแม่ครูเลยบ่ทันแจ้งเนาะค่ะ ก็คือ 76 เนาะค่ะ 76 กับ 79 ตัวเดียวกันเด้อค่ะเด้อ พิจารณาเบิ่ง 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน แม่ครูก็เอะใจ บัดที่แรกว่าสาเหตุเนาะค่ะ ที่ว่าเป็นหยังคือว่า 76 ตอนแรกแม่ครูบ่ซื้อจักใบค่ะ บ่ซื้อจักใบ ซื้อแต่ 97 79 เนาะค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ตุ๊กตาบาร์บี้เพิ่นมามื้อวานนี้เนาะ
ค่ะ
ค่ะ มื้อวานเนี่ยเพิ่นมา บัดนี้ก็บ่ฮู้ แม่ครูก็บ่รู้คือกันเด้ ว่าเพิ่นเฮ็ดบ้านใหม่ แล้วเพิ่นบ่ทันแล้วแม่นบ่ แต่ว่าขอบ้านเลขที่ไว้ได้แล้ว บัดนี้ปู่ก็เลยมาทวงเพิ่น อีนางตุ๊กตาบาร์บี้ว่าซั่น พ่อสิให้สามโตเอาบ่ว่าซั่น สามตัวตรงบ้านเลขที่แล้ว พอดีตุ๊กตาบาร์บี้ก็ฮ้องขึ้น ป๊าด หนูไปได้มื้อวานนี่ เลขบ้าน 776 ว่าซั่น ก็นั่นล่ะ พ่อสิบอกตัวนี้ล่ะ เพิ่นเลยว่าจั่งซี้นะคะ ก็นี่ล่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อ เอฟซีเด้อ ปกติปู่ลาวก็ให้ตุ๊กตาบาร์บี้ถูกทุกงวดค่ะ
ครับผม
งวดก่อนเพิ่นฝากนำนาคน้อยมาเนาะค่ะ คือน้องสาวนาคน้อยนี่ล่ะ ตุ๊กตาบาร์บี้ปู่ลาวเอิ้นเนาะ ค่ะ เพิ่นอยู่ต่างจังหวัด เพิ่นก็ได้ร่วมบุญทุกงวดเนาะค่ะ เพิ่นก็ว่าแต่เอาจานคืนให้ เอาฝากไปอีนางตุ๊กตาบาร์บี้เด้อ 19 บาท 19 บาทว่าหั่นเนาะค่ะ ก็ออก 19 ตรงเนาะค่ะ งวดก่อนๆ เพิ่นก็ได้นะคะ ได้ทุกงวด เพียงแต่ว่าสิได้น้อยได้หลายเนาะค่ะ หรือว่าปู่สิให้เป็นปัญหา แต่ว่าก็บ่พอสิแม่นปัญหาดอก เพราะว่าเพิ่นเว้าว่าพ่อสิให้บ้านเลขที่สามตัวเด้อลูกว่าซั่น โตนั่นล่ะว่าซั่น พอดีตุ๊กตาบาร์บี้เพิ่นก็เลยบอกว่า 776 บ้านเลขที่หนูเพิ่งไปขอมาได้มื้อวานนี้ว่าซั่น พอดีปู่ก็เลยบอกว่า 76 แม่ครูก็เลยคิดว่า 76 กับ 79 เนาะค่ะ นี่ล่ะเฮาซื้อหลายๆ เนาะค่ะ เฮาคิดว่าคือแม่ครูซื้อ 100 ใบ 97 เนาะค่ะ คิดว่ามันสิออก 97 ก็หาออกมา 67 แล้วหงายตึม บัดนี้ใครอยู่ ยังมีแนวมาเตือนไว้เนาะค่ะ เฮาก็ซื้อกันๆ ไว้เด้อค่ะ กันๆ ไว้จักใบสองใบเนาะค่ะ การเสี่ยงโชคมันก็บ่แน่นอน อันนี้คือคำอธิษฐานของแม่ครูว่าปู่ งวดนี้ขอจัก 100 ใบได้บ่ เพราะว่างวดก่อนแม่ครูได้ 50 ใบเนาะค่ะ พร้อมทั้งหน้าอีกหนึ่งใบเนาะค่ะ หน้าสามตัว 289 นั่นแหละค่ะ นี่ล่ะบัดนี้ปู่เลยว่าได้ว่าซั่นได้ แม่ครูก็เลยซื้อเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็ความเชื่อส่วนบุคคล แม่ครูให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
ครับผม
พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นว่าแม่ครูหยิบจับตัวใด ลืมความฝันเจ้าของ บ่แม่นเด้อค่ะ ความฝันก็ให้เอา บางเทื่อบางทีความฝันเฮาอาจสิคิวกับแม่ครูเว้านี่ก็ได้เนาะค่ะ
ค่ะ
บ่แน่นอน นี่ล่ะความแน่นอนคือความบ่แน่นอน แต่ว่าเฮาก็เสี่ยง แม่ครูก็เสี่ยงคือกันเนาะค่ะ เสี่ยง แต่ว่าแม่ครูก็มีที่ไปที่มาก็คือเฮาได้เฮ็ดได้สร้าง ขอพรจากปู่เพิ่นก็ประทานให้แม่ครูทุกงวดนะคะ มีงวดน้อยงวดหลายเนาะค่ะ บางเทื่อมีงวดนี้เข้าเต็มๆ ค่ะ บนล่างเนาะค่ะ 58 กับ 19 เนาะค่ะ คือเอฟซีเนาะค่ะ ก็ได้เกือบทั่วหน้าทั่วตา แต่ว่าบางคนก็ได้ แต่ว่าก็บ่ได้เต็มที่เนาะค่ะ เพราะว่าซื้อบ่ได้ มันหมด ลอตเตอรี่แม่ครูก็ไปเหมาหมด แต่ว่าก็บ่มีเนาะค่ะ 85 58 คือมันหมดเนาะค่ะ แต่ว่าถามว่า 85 ได้หลายค่ะ แต่ว่า 58 ได้น้อยกว่า คันแม่นออก 85 แม่ครูสิได้เกือบ 100 ใบนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือต้องกันเนาะค่ะ ซื้อเลขเฮา เขาสิแน่นอนหลาย บ่ได้ตัวเดียวเป๊ะ หันปู่เว้าคือจั่งเป๊ะ 19 นี่ก็ไคเนาะ แม่นบ่วัน
แม่นค่ะ
คันสิคือ 19 น่ะ เฮ็ดจั่งใดก็ ลาวก็ว่าแต่ 19 19 แม่สมพรมาลาวก็บอก 19 ตอนสิกลับก็ยัง 19 เนาะค่ะ นั่นล่ะพิจารณาเบิ่ง
แต่มื้อสิไปหยิบลอตเตอรี่ ปู่บอกให้แม่ครูไปหยิบ 90 แม่นบ่ค่ะ
มื้อนั้นแม่น มื้อวาน
มื้อไปขึ้นเงิน
แม่น มื้อนั้นก็มื้อไปขึ้นเงินเนาะ ค่ะ ไปกับพ่อไอ้วันกับเอกกับน้องหญิงเนาะ
ค่ะ
ปู่บอกไปหยิบ 90 แต่ว่ามื้อวานนี่แปลกเด้วัน
ค่ะ
พอดีเพิ่นมาถวายต้นเงินเนาะ แล้วก็
ค่ะ
ผู้เพิ่นมาขายลอตเตอรี่ ปู่ก็บอกว่า 90 เอาหมด ว่าซั่น ปู่ว่า 90 เอาหมด มีใบเดียว
<laughs>
ค่ะ แม่ครูก็เลยหยิบจับมาเด้อค่ะ มี 90 นะคะ มี 90 เว้าบ่กลับเด้อค่ะ ตอนนี้แม่ครูสิเว้าบ่กลับ มี 90 97 แล้วก็ 76
ค่ะ
กับ 17 นะคะ ที่แม่ครูซื้อไว้เด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะพิจารณาเบิ่ง ซุมนั้นก็เป็นกัน กันก็บ่หลายเนาะค่ะ ก็คือตัวใดคือวัน ตัว
อันที่มัน
ก็บ่กันตัว 61 61 กับ 70 แม่น แม่น มี 61 กับ 70 เพราะว่ารดน้ำเนาะค่ะ
ค่ะ แม่น
รดน้ำชาติชายถวายน้ำ ปู่ว่าให้เอารถคันรถที่แก่น้ำมา ว่าซั่น คันเก่า เก่า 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 แล้วก็เว้าไปจังซี่เนาะ เลขรถคันเก่าก็ 616 เด้อค่ะ หาลืมทวนความจำเนาะค่ะ 616 นะคะ นี่ล่ะที่ อันนี้คือกันนะคะ บ่เต็มร้อยเนาะค่ะ มี 616 เนาะค่ะ เลขรถกับ 70 นั่นแหละค่ะ 970 ก็อย่าลืมเด้อค่ะ 970 แม่นว่าสิออกต่างประเทศไปแล้วก็อย่าลืมเลขสามตัว 970 นะคะ ค่ะ 970 เพราะว่าบางเทื่อบางทีมื้อนี้ปู่แฮงเว้าภาษาอังกฤษเนาะ คำว่าอิหยังบ่ แม่ครูก็จำบ่ได้ บอกภาษาอังกฤษบ่ได้บอก 970
จะชกมวยแล้วก็ชกมวยอยู่เวทีนะ ก็ 90 นี่แหละ
ติ แม่ครูบ่ได้เบิ่ง
เอฟซีว่าจัดอีหลีเนี่ยปู่ว่าซั่น อยากเบิ่งว่าซั่น แต่ว่าก็อยากเบิ่งแล้ว
แต่เว้ามากก็อยากหัว จะเห็นทรงไปสิบ่หัว
ผู้ให้น้ำมันมีแต่ผู้จ่อยๆ ติ
หัวจะไป
กรรมการก็สิรอดบ่รอดที่นักมวย
ผู้เป่าน้ำก็บ่รอด
นักมวยคู่เอกแม่นไอ้วันกับเจ๊แตงโมนะคะ
ผู้เป่าน้ำ
ผู้ให้น้ำก็แม่นนั่นนาคน้อยกับหญิงกับนัชชา นี่แหละค่ะ พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คำจาคำเว้าของปู่เพิ่นก็เป็นคติธรรมสอนใจ พร้อมทั้งเพิ่นอาจสิประทานโชคลาภเนาะค่ะ
ครับ
ช่วงที่แม่ครูกำลังสร้างท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ สองงวดนี่แม่ครูถืกหนักค่ะ ถืกมาสองงวดหนักน้องวันเนาะ
ค่ะ
แม่นครับ
แต่งวดหลังๆ ไปก็ถืก แต่ว่าก็บ่เต็มที่เนาะค่ะ
ครับผม
ถืกก็ได้กำไรบ่หลายเนาะค่ะแต่ว่าช่วงที่แม่ครูกำลังสร้างท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ
ค่ะ
สองงวดแล้วค่ะ ที่แม่ครูถูกติดกันมาสองงวดก็คือถือว่าได้หลาย แล้วก็เอฟซีก็ได้นำหลายสู่ผู้สู่คนอยู่ดอกค่ะ เพียงแต่ว่ามันก็บ่ได้หมดทั่วโลกเนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็แล้วแต่ดวงศีลชะตาวาสนาเฮาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ที่แม่ครูเว้าก็พิจารณาเบิ่งว่าเฮาสิซื้อตัวใด เฮาสิมักตัวใด เฮาสิเน้นตัวใด ให้เฮามักเองเนาะค่ะ แต่ว่าแม่ครูให้เป็นแนวทางแม่นบ่
ค่ะ
คือเป็นแนวทางคือตัวเลขปู่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วเฮามัก เฮาเน้นเอา หรือว่ามันไปตรงกับที่เฮาเฮ็ด หรือว่าไปตรงความฝัน ก็พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อ เอา บัดนี้แม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณเอฟซีสู่ผู้สู่คนร่วมแรงร่วมใจกันได้สร้างบุญนำแม่ครูเนาะค่ะ พร้อมกับอาหารการกินที่ร่วมฝากพวงมาหลอกมาลัยมา แม่ครูขออวยพรให้มีสุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คน ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะเด้อ
สาธุ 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 ครับ สนใจบูชานะครับเนาะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับเนาะ ทักมาจากทางช่องเลยนะครับเนาะ เบอร์โทรกระดาษล่างนี่พี่น้องเอฟซีครับผม ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกัน จะได้บ่พลาดคลิป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ